ต้องบอกว่าเคสนี้ที่จะเล่าให้ฟังเนี่ยเป็นเรื่องที่ประกอบกันหลายอารมณ์มาก มีความรู้สึกอึดอัด มีความกดดัน แล้วก็สุดท้ายท้ายสุดก็มีความประทับใจ แล้วก็รู้สึกภาคภูมิใจที่ได้ช่วยนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องของหมอนี หมอนีนี่เป็นเอ่อเรียกว่าหมอนวดนั่นแหละครับ หมอนวดไทยแผนโบราณนะครับ ตัวแกเนี่ยนวดศึกษาเรื่องนี้มานานแล้ว แล้วก็นวดผู้คนมามากมายช่วยเหลือให้ผู้คนที่แบบว่าพวกที่เดี้ยงบ้าง หรือว่าแม้แต่คนพิการนะครับ หมอนีเนี่ยรู้จักกับ ท่านหนึ่ง อาจารย์ท่านหนึ่งที่ผมรู้จักดีนะครับ ท่านเป็นคนที่พิการตั้งแต่คอลงไปเลย เรียกว่าพิการระดับระดับหนักทีเดียวนะครับเอ่อแล้วก็เมื่อก่อนคือแกไม่สามารถเคลื่อนไหวได้จนกระทั่งหมอนีเนี่ยไปนวด ทำให้แกเนี่ยทุกวันนี้แกก็ยังสามารถยกไม้ยกมือได้ ก็สามารถทำอะไรได้มากทีเดียวนะครับ ตัวหมอนีเนี่ยเป็นหมอนวดมานานมากแล้วนะครับ แล้วก็นอกจากนวดช่วยผู้คนแล้ว อีกอย่างหนึ่งคือหมอนีเป็นระดับ ครูนะครับ เป็นอาจารย์สอนผู้คนมากมายเลย ทั้งแบบแบบมีค่าใช้จ่ายบ้าง ฟรีบ้าง ช่วยให้ผู้คนได้กลายเป็นหมอนวด แล้วก็มีอาชีพทำมาหากินได้ณวันหนึ่งครับหมอนีเล่าให้ฟังนะครับ ว่าเช้าวันหนึ่งแกตื่นขึ้นมาแล้วแบบเฮ้ย มันเหมือนกับว่า ตัวแกร่างแกหายไปครึ่งหนึ่ง ไม่สามารถขยับขยายขยื่นได้เลย ลุกขึ้นมาแล้วแบบเซเลย หมอนีจากคนที่ช่วยเหลือคนอื่น ก็กลายเป็นคนที่ไม่สามารถแม้กระทั่งช่วยตัวเองได้ หมอนีอยู่ในสภาพพิการ แกบอกว่าเกิดจากเอ่อสโตรก คือเส้นเลือดในสมองเนี่ยตีบตัน ดีที่ยังไม่แตก คือได้รับความกดดันมากพอสมควรทีเดียว ทีนี้ก็มีคนแนะนำบอกว่า เอ๊ะ ถ้าอย่างนี้แกอยู่ในสถานะผู้พิการละ ไปทำบัตรผู้พิการสิ ทีนี้เพื่อนๆแกว่า โอ้ พูดเข้าหูทุกวันเลยนะครับว่า มันยาก มันลำบาก สุดท้ายมาลงเอยว่า เป็นไปไม่ได้ ที่จะเป็นอย่างนั้น แล้วเรื่องนี้ก็ได้เข้าถึงหูอาจารย์ที่ผมรู้จักเนี่ยครับ ท่านก็บอกว่าไม่ได้ละหมอนีเป็นผู้มีพระคุณกับแกก็เลยบอกว่าต้องไป บริการทำให้แกได้รับสิทธิ์เข้าถึงสิทธิ์ของคนพิการอย่างน้อยเบื้องต้นที่สุด ข้อหนึ่งคือมีบัตรประจำตัวคนพิการ นะครับ ผมในฐานะที่เป็นสมาชิกคนหนึ่งของชมรมจิตอาสาเปลี่ยนอนาคต ก็ได้เข้าไป ไปในงานนี้นะครับ ไปวันนั้นก็นัดหมอนีแล้วก็ ไปที่โรงพยาบาลกันครับ วันนั้นนั่งรถตู้ไปหมอนี เครียดฮะบอกเลยว่าเครียด ก็เลยได้คุยกับแก แกก็เล่าให้ฟังว่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ สิ่งที่แกได้รับมาที่แกสัมผัสมาข้อมูลที่แกได้รับมาคือบอกมันเป็นไปไม่ได้ ทีมเราที่ไปก็บอกให้กำลังใจแกครับแล้วก็พาไปที่โรงพยาบาล เอกชน โรงพยาบาลหนึ่งนะครับที่อยู่เข้าโครงการโรงพยาบาลนี้ก็บอกว่ารับตรวจคนพิการเพื่อประเมินความพิการ ก็ไปหมอนี่ก็เครียดไปตลอดนะครับเครียดไปตลอดทางจนกระทั่งไปถึงโรงพยาบาลไปถึงได้พบคุณหมอนะครับคุณหมอท่านก็ดีครับท่านก็ ไต่ถามหาข้อมูลว่าเกิดอะไรขึ้นอย่างนี้อย่างนี้รักษาอย่างไรแล้วก็ให้ ก็สังเกตการณ์ทั้งหมดแล้วคุณหมอก็ ออกเรียกว่าใบเรียกสั้นๆว่าใบประเมินความพิการมาให้ว่าหมอนีพิการ ก็ได้มาแล้วครับก็ได้ใบประเมินมานะครับหมอนีก็คลายเครียดคลายกังวลขึ้นมา ก็ยังไม่จบครับ ขั้นตอนต่อไปเราต้องไปทำบัตรประจำตัวคนพิการนะครับก็ไปที่พม.จังหวัดนะครับก็หมอนีก็ยังเครียดอยู่ ก็เรียกผู้ดูแลคนพิการก็คือลูกสาวแกมานะครับมาพร้อมหลานน่ารักแล้วก็ไป กรอก ข้อมูลต่างๆสุดท้ายครับท้ายสุดคุณหมอนีก็หายเครียดครับ ได้มาแล้วครับบัตรประจำตัวคนพิการของหมอนีเพราะฉะนั้นคือเรื่องราวที่ยังไม่จบครับ ขั้นต่อไปครับเมื่อมีบัตรประจำประจำตัวคนพิการแล้วขั้นต่อไป เบี้ยยังชีพคนพิการครับ เราก็พาไปที่ เทศบาลนะครับเพื่อจะไปขอรับ สิทธิ์ เบี้ยรับเบี้ย เบี้ยยังชีพคนพิการ ทุกอย่างก็เรียบร้อยดีวันนั้นคือเราโชคดีมากครับได้เจอ เจ้าหน้าที่ชั้นผู้ใหญ่ด้วยนะครับออกมาต้อนรับขับสู้อย่างดีทำแป๊บเดียวครับไม่เกินสิบนาที ก็เรียบร้อย จากนี้ไปหมอนีก็ยิ้มได้แล้วครับ หมอนีจะหมอหนึ่งคือหมอนีมีบัตรประจำตัว คนพิการสองหมอนีจะได้รับเบี้ยยังชีพคนพิการเดือนละแปดร้อยบาท อย่างน้อยที่สุด ก็เป็นสิทธิ์ขั้นต้นที่ผู้พิการหรือคนพิการ ทั้งประเทศไทยควรจะได้รับเหมือนหมอนีนี่นะครับ แล้วก็เป็นหน้าที่ของชมรมของเราสมาชิกของเราทั้งหมดแล้วก็ คนที่ดูอยู่ด้วยนี่นะครับ ท่านผู้ชมที่ดูอยู่เนี่ยนะครับ ดูคลิปนี้แล้วถ้าอยากจะช่วย ง่ายๆครับใช้ปลายนิ้วครับ แชร์ไปเรื่อยๆครับแชร์ไปทั่วประเทศไทยเลยครับเพียงเท่านี้ท่านก็ช่วยผู้พิการทั้งประเทศแล้วครับ